มื้อนี้เราจะมาหมกปลาค่ะได้ปลาซิวมาค่ะพี่น้อง ปลาซิวฟินแลนด์เด้อค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ นะคะ ได้ปลาซิวมาค่ะว่าแม่นปลาซิวอ่อนปลาปลาซิวเขาบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีข้าวเบื่อหอมนะคะกระเทียม ตะไคร้แล้วก็พริกดิบพริกแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ผสมแล้วนะคะพี่น้อง ใส่ผักขะแยงพร้อมค่ะ อันนี้เครื่องเข้ามาเครื่องไว้สักก่อนค่ะ เดี๋ยวเราคนคนคนเดี๋ยวเราใส่ อัน อันนี้นะคะ อันนี้ขึ้นฉ่ายค่ะ หอมพวกบะหมี่เขาก็ตัดแปลงใส่เอาเนาะขึ้นฉ่ายค่ะ ห้องกลนะคะกับ ใบ ใบผักกวางตุ้งนะคะห้องกลสักหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราใส่ก่อนค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ได้สองหมกค่ะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเขา อ่า เอาเข้าตู้อบนะคะพี่น้อง จะเอาเข้าตู้อบเอาเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมามาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ หมกปลาค่ะพี่น้องหมกปลาซิว หมกปลาซิวแซ่บๆเลยค่ะ พุ่นน่ะหอมหอม ใส่ใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อแล้วก็เอา อันบ่ได้นึ่งนะคะเอาใส่ตู้อบเอา มากมากค่ะอืมกำลังหอนๆเลยค่ะ มามาค่ะพี่น้อง หมกปลาค่ะหมกปลามึงเนี่ย พี่น้องจ๋า โอ้ย หมกปลาแซ่บๆค่ะมา มักหมกแบบนี้นะพี่น้องใส่ข้าวใส่ข้าวเบื่อค่ะใส่ข้าวเบื่อ อยากสดน้ำน้ำ อืม กินเบิดตัวเบิดหัวเบิดใส่เบิดพุงค่ะ อืม ค่ะพี่น้องหมกเนาะ ก็คืออยากอยู่ค่ะ บ่พ้อจักเทื่อ มื้อนี้ไปตลาดค่ะมื้อนี้ไปตลาดค่ะพี่น้องไปพ้อค่ะ ไปพ้อปลา อืม อืม แซ่บคักแซ่บคัก หอมหอมพี่น้อง อัน เครื่องก็ไม่อย่างหลายดอก ตะไคร้ กระเทียมหอม เนาะ เท่านั้นล่ะ บักพริก อืม อื ปรุงรสก็ใส่ใส่เกลือน้ำปลา น้ำปลาร้าหน่อยนึง จะใส่บ่หลายนะคะน้ำปลาร้า แล้วก็ ขอติดมือ รสดีหน่อยนึงค่ะ ผงนัว ใส่ผักขะแยงพี่น้องใส่ผักขะแยงหมกใส่ผักขะแยงพร้อมเด้อค่ะ หมกใส่ผักขะแยงค่ะ มามาพี่น้องกินข้าวแลงค่ะหาโมงแลงพอดี ฟินแลนด์หาโมงแลงพอดีค่ะ แดดเบิดมือมื้อนี้ก็ได้ ออกไปย่างเล่นแป๊บนึง ออกไปย่างอยู่ชายหาดค่ะ พี่น้องโอ้ฮ้อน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 มือมามามาอ่ะ ข้าวก็เตรียมมือพี่น้อง ข้าวเหนียวแห้ง ข้าวอุ่นข้าวนึ่งไว้ตั้งวันค่ะ นู่นๆตุ้ยๆเลยค่ะ ใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อ หมกแบบลาวๆอีสานบ้านเฮาค่ะ ตำข้าวเบื่อใส่น้ำ ใส่มะขามเปียกน้ำ พี่น้อง เอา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 ผู้ใดสิกินอ่ะค่ะ มามาค่ะ ผักแบบนี้หมดแกงแล้ว ผักก็ใส่ขึ้นใจค่ะ ขึ้นใจกับอัน ใบ ใบหยังน้อ ใบผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง น้อยนึง ซื้อมาได้สองหมกค่ะพี่น้อง ลุงเราบ่กินน้ำหรอกค่ะ เรากินบ่เป็นปลาน้อยเรายันก้างติดคอแล้ว มาเด้อผู้ใดว่านั่งกินข้าวค่ะ ใส่หอมแดงนำ อืม อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อยากกินดนแล้วค่ะ อยากกินดนแล้วบ่พ้อปลาน้อยจักเทื่อพ้ออยู่แต่ว่ามันโตใหญ่กว่านี้นะคะ มันโตใหญ่กว่านี้ก็เลยบ่อยากเอามากินนะคะ ซดน้ำนำค่ะ อืมหอม หมกใส่ผัก ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก มามา มอมเบิดโตเลยค่ะ ทั้งหัวทั้งก้านทั้ง อืม อืม อืมพี่น้อง มุมเบิดโตเลยเนาะอืม อืม อืม อยู่บ้านก็มักหมกจังซี่ล่ะค่ะคันอยู่เมืองไทยก็ได้ หมกใส่ข้าวเบื่อ หมกใส่เบื่อข้าวเบื่อแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ จะแซ่บนะคะแต่นี่ เอาบ่มีใบตองนะคะพี่น้องเอาใส่อันสำเร็จรูปเอา สวยฟอยเนาะค่ะ อาหารบ้านๆค่ะ นี่เหนียวตุยๆเลยค่ะ ข้าวเบื่อ อืม อืม อืมพี่น้องข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อเขาจะเหนียวเนาะ ใส่ทั้งพริกแห้งพริกดิบค่ะ เผ็ดเติบอยู่